เฮ้ยยิงไม่โดนโอ้โห ลองรถ
เฮ้ยมี flare ขึ้นข้างหลังพี่
มีคนยิง flare ข้างหลัง
เอารถถังวะนะ
มีรถทิมบันเทพเลย <coughs> ยังคนดูไม่ตกเลย ขอบคุณมากครับ อ๋อ คนดูเต็มอ๋อคนดูบอกวันนี้ไม่ตายใช่ไหมเลยอยากดู ทุกวันทุกวันนี้เข้ามาคือเตะ ผมตื่นเช้าได้แหละแบบนอนอิ่มปกติผมนอนแบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นอนแค่แบบ
การตกเรื่อง
นอนดึกอะแล้วตื่นเช้ามันมันไม่ไหวอะ อันนี้ผมนอน ซ้อมเสร็จผมนอนเลยอย่างเงี้ยผมเหนื่อยเพลีย ซ้อมเสร็จนอนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ตื่นเร็วด้วย อะไรทำลงนั่งหน้ากินข้าว มันเลยฟิตหน่อย
ไอพี่มีรถเพิ่งออกเลย
ขับรถอยู่
อ่ะฮะ แม่ไม่มา
เขามาคนละตี้กัน
อืมรีบยิงยังอ่ะเผื่อมันให้มันไฟกันก่อนเฉย
โทษพี่
ซากตัวนะตัวเดินอ่ะ ตัวเดียวกัน
ไม่มีสโมองแล้วนะ
วิ่งใส่เลยได้นะ แล้วตัวขวาคือตีเดียวกันเลยคนละตีอ่ะ ที่เห็นอ่ะ
ที่เดียวกันพี่
โอเคตีเดียวกันก็เดินไป
มันขับรถกำลังจะออกเหมือนจะเก็บของเสร็จ
ตีเดียวกันก็เดินไปยิงเลย
เฮ้ยเราเขาโดนอะไรอย่างนี้
ตัวเองระวังบ้านนะ
ปิดสโมองให้แม่ก่อนเนื้อ
ไปเคลียร์บ้านก่อนได้ปะ แม่ทิ้งทิ้งแม่เลยตัวเองวิ่งกลับวิ่งกลับมา
ได้เลยผมเคลียร์ให้ ไอพี่มีรถมีรถข้างหลังมาอีกอะ
ตัวเองวิ่งขึ้นมาไปเคลียร์บ้านจะอยู่ตรงนั้น
พี่พี่พี่มีรถข้างหลังมาอีกคันหนึ่ง
อ่าอ่าด้านตรงแม่ปล่อยเลยยังไงแม่ก็ตายละ ชนบ้าน บ้านเทพชั้นหนึ่ง อีกตัว ตา มันไม่เห็นแม่ว่ะ ถือว่าแม่ยังโชคดี
ผมปิดสโมองให้อยู่หรือเปล่า
แม่ยังโชคดีที่มีลูกคอยดูแล <laughs> สักพักแม่จะตายแล้วล่าสุด ทำเปิดอะไรนะทำเปิดกล้องนี่คนดูพุ่งเลย เฮ้ยสวัสดีพี่วาด้วยครับสวัสดีครับ
ไปอยู่ตรงเขานี้พี่
ใครนอนอ่ะ
เฮียเนี่ย
อืม
ที่รักหยอกมาก
เดินลงเนินซ้ายพี่
อืม
ไม่รู้จังวะ
ที่รักมาเล่นเนินหลังไป
ล็อกสอง
ตรงไหนน็อกกับฝั่งซ้ายด้านหลังมาอีกว่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายล่างมาเลยพี่
ซ้ายล่างน็อกได้ใช่เดินเคลียร์เลยนะ
ล็อกสามพี่เดี๋ยวบนเขาตัวอีกตัวหนึ่ง
อ่าอ่า เฮ้ยน้องน้องพี่ ตัวเองมาดึงให้เขาหน่อย
เดี๋ยวบนเขาสองตัวพี่ เดี๋ยวบนเขาสองตัวนะ
วิ่งไปตรงไหนอ่ะวิ่งไปเนินเนี้ยวิ่งไปเลยเดี๋ยวเขาล็อกให้ดึงเสร็จพอดี
ครับ
ด้านซ้าย ด้านล่างน้องมิว
ผมรีบแตง ต้องเอาแม่เข้าวงก่อนเลยเนี่ย
อืม
ผมไปเอาแม่เข้าวงนะ
แม่น่าจะตามสภาพ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ตัวเองไปด้วยไปด้วย
ตอนนี้วิ่งเอาครับลงเนินไปไหนดี
อยากอยากไปฆ่ามันนะยิงฆ่ามันก็ได้ ฆ่ามันก่อนดีกว่าเอาแม่จอดไว้ในวง
ผมเอาแม่จะไปในวงเลย
มันมีกี่ตัวตอนแรกตอนยิงยิงอ่ะ
ไอ้ตี้นี้หมดแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ไม่มาถึงที่ข้างหลังอ่ะ
ตี้นั้นผมไม่เห็นวะข้างหลังผมยังไม่ได้ยิงเลย ไปแอบไปนี่แล้วกัน
มันขี่รถลงขวาเอง เราสเปรย์รถเส้นหน้ารถใหญ่อ่ะ ไปทีมเลย
ที่ตรงไหนวะพี่
มีรถป่ะ เฮ้ยกระตุกอะไรเนี่ย ไม่พักเลย ไปจริง
อะไร
ไม่หมายถึงว่าเขากระตุกไม่พักเลยหมายถึงว่าไปคันไปไปยิงในฝั่งซ้ายอะ เนี่ยกระตุกแบบค้างเลยอะตอนเนี้ย
หมด หมดยังพี่หมดยัง
ไม่ไม่แค่น็อกแค่น็อก ตอนนี้คือจอค้างเลยอะ เองพาแม่ไปด้วยเองมาเขามา
โอเคพี่
แม่ล่าสุดนี้น่าจะเข้าแม่มาไม่ได้แล้ว ปล่อยให้ลูกสาวเล่นอยู่คนเดียว ใช่ไหม ยังยิงไปกี่ตัวละ ไม่ยิง ไม่ยิงเลย เปลี่ยนรถก่อนน้ำมันจะหมด ยิงแบบนี้เดี๋ยวก็โดนแบน โอ้โห มีแต่คนอยากให้โดนแบน ผมไม่มีไอดีเล่นแล้วเนี่ยถ้าโดนแบนนะ เดี๋ยวมาใหม่ครับไปตักผ้าโอเคครับสวัสดีครับพี่ทำไม นี่ไหนเราคนดู <coughs> ตรงไอ้ดอกดีกว่าจริงน่าจะได้นัว ไอ้คนอยู่ไหนหมดวะ ดูแซนอีกรอบดีกว่า แซนมาติน ตัวเองกินข้าวยัง กินข้าวอะไรไปเมื่อกี้ตอนเช้า หืม ฮัลโหล โอเค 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 Hi NooZy Hi Hello NooZy ชื่อมา เออชื่อได้มาไงครับ ชื่อ ผมได้มาตั้งแต่ผมเล่น เอส เอฟ ครับ เกม เอส เอฟ เป็น Special Force ที่เล่นในคอมอ่ะ แล้วมันมีรุ่นพี่รถจอดด้านหลังจริง มันมีรุ่นพี่ในทีมตั้งว่าดูดูซี่ แล้วผมก็แบบ เอออยากตั้งชื่อมันคล้องจองอะไรเงี้ย ผมก็เลยใส่ตัว N เป็นนูซี่ อารมณ์แบบหนู หนูซี่ หนูซี่ อะไรประมาณเนี้ย หนูซี่ มันจะอ่านว่าหนูซี่ หนูซี่อ่ะ ตอนนั้นอ่ะ เป็นแบบตอนเด็กๆอ่ะ แล้วของเพื่อนของพี่ผมก็จะเป็นแบบดูซี่
ตายแล้วพี่
ดูซี่ อะไรประมาณนี้ ใช่ แล้วผมก็เลยแบบตั้ง ตั้งชื่อนี้มาแบบยาวๆ อะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็เลยเป็นหนูซี่ หนูซี่ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันไปตรงกับ เอ่อ เป็นนักร้อง นักร้องแบบเพลงแรปที่ฝั่งแอฟริกาที่ชื่อว่านูซี่อ่ะ มันมีเป็นชื่อนักร้องด้วยคนหนึ่งเป็นร้องแรปอ่ะ คล้ายๆกับประเทศไทยก็เป็นแรปอิทนาวอ่ะ แล้วก็ เอ เค เอ คือนูซี่อะไรเงี้ย อันนี้คือผมเพิ่งไปรู้ตอนที่ผมแบบไปพิมพ์ดูว่าอะไรเงี้ยคน แล้วมันก็ขึ้นชื่อคนนี้มา ผมไม่ได้ไปก๊อปเข้ามานะ คือแบบผม ผมแค่ตอนนั้นที่ผมคิดอะผมใส่ตัว N เพื่อแบบให้มันดูน่ารักน่ารักตามพี่ผมเฉยให้มันดูคล้องจองกันกับที่พี่ผมตั้งอะ
รถจอด
ผมก็ไม่คิดว่ามันด้านบนว่ามีคนนอนอยู่วะไม่ใช่
ผมทิ้งแม่ไว้ในหลุมได้ไหมเนี่ย
อ่า ทิ้งไปเลย ไม่น่าจะ
ทิ้งแม่ไว้ในหลุม
แดง หมอบแล้วอะ โน่วิ่งกระจายไปทุกที่ มีคนยิงฝั่งนั้นเอง เอารถไปด้วย ยี่สิบเก้าวิ ฝั่งนี้ปะเมื่อกี้ที่ยิงอะ อ้าวตรงบ้านเด็กเหลืองนี่หว่า ขึ้นเขาเลย
อยู่ไหน
วงมาว่ะ มันอยู่ติ๊กเหลืองนู่นน่ะ วงมาว่ะ
ก็มันไม่ได้อยู่ในวง
อือฮึ ใช่ มันไม่อยู่ในวง เดี๋ยวมันก็ต้องเข้าฝั่งเราอะ ฝั่งเราสองคนอะ
อือฮึ
รอรับมัน แค่นี้ มาจากฝั่งนี้ แน่
Watch out!
แต่น่าจะจุ่มวงมาดูจากสอง เข้าไปในวงอีกสักนิด เขารอดูรถให้ มาแล้ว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 
มาแล้ว
เราเกี่ยวแม่งเลย เอ้ยยิงไม่โดนโอ้โห ลองรถ อะไรอะไรดัดยิงไม่โดน ดึงไปปะ
ผมคำไกล
ยิง เรดดอทเป็นแม็กยิงไม่โดนสักนัด
อยู่อยู่
ตรงโกดังเอง ริมรั้วโกดัง ริมรั้วไก่ตัวนึงด้วย ริมรั้วไก่นู่นอ่ะ
Marked a location.
อายเขาไม่ลูกยิงไม่โดนสักนัด <coughs> ยิงไม่โดนลงไปคานสองตัว ไม่คือชุดแรกที่มันอยู่ใกล้ๆยิงไม่โดนนูซี่คิดเท่าไหร่คิดสามครับ นุปปี้อ่านุปปี้ก็ได้อยู่พออยู่แฟนผมคิดห้า
โอเค
โอ้เหลือเชื่อนะอันเนี้ยเหลือเชื่อจริง